สวัสดีทุกๆคนในวันนี้เราก็จะมาอธิบายการสมัคร Binance เพื่อเอาไว้ใช้เทรดคริปโตนะคะ โดยเริ่มแรกให้ทุกคนสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ค่ะ ก็จะพบกับหน้านี้ก็ให้เราใส่อีเมลแล้วตั้งรหัสผ่านที่ต้องการค่ะ หลังจากนั้น Binance ก็จะส่งโค้ดไปที่อีเมลของเราให้เรานำโค้ดมาใส่เพื่อยืนยันบัญชีนะคะ ต่อมาให้เราคลิกไปที่แดชบอร์ดเพื่อยืนยันเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ให้เราเลือกรหัสเป็นประเทศไทยนะคะ แล้วก็กดปุ่มส่งรหัส เราก็จะได้รหัสจาก เอส เอ็ม เอส แล้วก็อีเมลของเรา เราก็นำมาใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะสมัครการยืนยันตัวตนแบบ สอง ชั้นสำเร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราจะยืนยัน KYC บนมือถือนะคะ ให้เราติดตั้งแอป Binance แล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยค่ะ พอเข้าแอปได้แล้วให้เรากดปุ่มยืนยันตัวตนตรงนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะให้เรากรอกรายละเอียด เออเป็นประเทศ ชื่อนามสกุล วันเกิดที่อยู่อาศัย ก็ให้เราใส่ข้อมูลของเราให้ครบถ้วนค่ะ ถัดมาก็จะให้เลือกเอกสารนะคะ ในคลิปนี้จะเลือกเป็นบัตรประชาชน ให้เราอัพรูปบัตรประชาชนโดยที่ไม่มีการขีดคร่อมนะคะ หลังจากนั้นก็จะให้เราถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนค่ะ ก็ห้ามใส่แว่นใส่หมวก ห้ามใส่ฟิลเตอร์นะคะ มีแสงสว่างให้เพียงพอ หลังจากเราถ่ายเซลฟี่เสร็จแล้วก็รออีเมลยืนยันตอบกลับจาก Binance ไม่ถึง สิบ นาทีก็ได้แล้วค่ะ เข้าแอป Binance แล้วกดไปที่รูปตัวโปรไฟล์ตรงนี้เพื่อมาเช็คนะคะว่าได้การยืนยันหรือยัง แล้วก็จะปรับ Binance Lite เป็น Binance Pro นะคะ ถ้าเกิดของใครที่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ เราก็เข้าไปตรง Setting เพื่อตั้งเป็นภาษาไทยได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ